สวัสดีค่ะ ช่วงรู้จักกันวันละใบกลับมาแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับไพ่หมายเลขหนึ่งของไพ่ชุดใหญ่ Major Arcana กันนะคะ นั่นก็คือ The Magician ค่ะ รูปหน้าไพ่นะคะเป็นรูปผู้ชายใส่ชุดสีขาวด้านใน และสวมทับด้วยเสื้อคลุมสีแดง มือข้างหนึ่งของเขาถือคทาชูขึ้นด้านบน และอีกข้างชี้ลงด้านล่าง ซึ่งแสดงถึงการเป็นผู้สื่อสารเชื่อมโยงระหว่างสวรรค์ พื้นโลกและใต้พิภพ บนศีรษะของเขามีเครื่องหมาย infinity และตรงเอวมีงูพิษ ซึ่งกัดหางตัวเองพันรอบอยู่ ซึ่งแสดงถึงการมีอำนาจของสติปัญญาที่ไม่มีที่สิ้นสุด การมีญาณหยั่งรู้และลางสังหรณ์ ตรงหน้ามีโต๊ะซึ่งวางถ้วย เหรียญ ไม้เท้าและดาบอยู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนธาตุทั้งสี่ คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ความหมายของไพ่นะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตกำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ โครงการใหม่ที่สำคัญ และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง หรือถ้ามีปัญหาอุปสรรคใด ก็จะสามารถแก้ไขให้รอดพ้นไปได้ราวปาฏิหาริย์ ลักษณะนิสัยเป็นคนเก่ง ฉลาด เรียนรู้เร็ว เชื่อมั่นในตัวเอง มีความคิดสร้างสรรค์ มีปฏิภาณไหวพริบ มีญาณหยั่งรู้ สามารถคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ มีศิลปะในการพูดและการสื่อสาร การงาน เป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องการงาน อาชีพที่เหมาะสมก็คืองานทางด้าน การสื่อสาร การใช้วาทศิลป์ เช่น นักข่าว นักสื่อสารมวลชน นักพูด นักการตลาด พ่อค้า ที่ปรึกษา หมอดู การเรียน เป็นคนเรียนเก่ง ฉลาด เป็นคนที่เรียนด้านหนึ่ง และสามารถไปทำงานอีกด้านหนึ่งได้ และทำได้ดีด้วย การเงินเป็นคนที่เก็บเงินได้ไม่มาก แต่ก็มีใช้จ่ายเรื่อยๆ เพราะเป็นคนที่สามารถหาเงินได้ หมุนเงินได้ ความรัก เป็นคนที่มีเสน่ห์ ช่างพูดช่างเจรจา ถ้าชอบใครก็จะเข้าไปทำความรู้จักตีสนิททันที แต่นี่เป็นการเริ่มต้นของความรักเท่านั้น ยังต้องดูกันไปอีกยาว สุขภาพ ระวังโรคความเครียด และโรคเกี่ยวกับระบบสมองและระบบประสาท ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่กับไพ่ใบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ